กับอ้อยมา ไปไปดูทุ่งนาเรา ไปดูปลาสิมันยัง มันนี่สุดบ่พร้อม โอ้ยบ่มีค่ะบ่มีแล้วนกกิน ไหนอ้อยไปดูซิเมื่อกี้เห็นนกสามสี่ตัวคนไหนอยู่หมองนี่ แต่ว่ามันมีปลานะ มันมีไหมล่ะลูก มือนี้บ่พร้อมที่สิจับปลา สุดบ่พร้อม ก็มาเบกกี้ก็มามาเบกกี้มา มาเบกกี้คนสวยก็มามาลูกมา มา เบกกี้คนสวยก็มาดิกก็มามีเหลือไหม นกมันนอนเฝ้าเลย ไป ไปดูก่อนไปดูก่อน โอ้ ไปไปดูสิปลามัน มีเหลือไหมลูกเมื่อกี้อ้อยมามัน มันเหมือนมีปลาอยู่นะ ไปดูหน่อยไปดูหน่อย ไหนอ้อยไปดูซิเมื่อกี้เห็นนกสามสี่ตัวคนไหนอยู่หมองนี่แต่ว่ามันมีปลานะก็มาเบกกี้ก็มามาเบกกี้มา มาเบกกี้คนสวยก็มามาลูกมา เบกกี้คนสวยก็มาดิกก็มา มันนี่สุดบ่พร้อม โอ้ยบ่มีค่ะบ่มีแล้วนกกินนั่นนี่ลูก จะเอาไปปล่อยไง ไหนไหนอ้อยดูสิอย่าไปไกลนะอย่าไปไกลนะ มันมีปลาไหมนี่ไหนไหนอ้อยไปดูนั่นนี่ลูก จะเอาไปปล่อยไง ไหนไหนอ้อยดูสิอย่าไปไกลนะอย่าไปไกลนะ มันมีปลาไหมนี่ไหนไหนอ้อยไปดูก็มาเบกกี้ก็มามาเบกกี้มา มาเบกกี้คนสวยก็มามาลูกมา เบกกี้คนสวยก็มาดิกก็มา ไปไปดูสิปลามัน มีเหลือไหมลูกเมื่อกี้อ้อยมามัน มันเหมือนมีปลาอยู่นะ ไปดูหน่อยไปดูหน่อย ไหนอ้อยไปดูสิเมื่อกี้เห็นนกสามสี่ตัวคนไหนอยู่หมองนี่แต่ว่ามันมีปลานะมีเหลือไหม นกมันนอนเฝ้าเลย ไป ไปดูก่อนไปดูก่อน โอ้ มันมีไหมล่ะลูก มือนี้บ่พร้อมที่สิจับปลา สุดบ่พร้อม มาทางนี้มาทางนี้มาขึ้นขึ้นขึ้นไป ไปเอาจะขึ้นไปทางนี้ละอุ๊บอุ๊บมา มามา มาเร็ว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 ก่อน นี่คือเป็นตะเละใช่หรอโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนอ้อยไปดูซิเมื่อกี้เห็นนกสามสี่ตัวคนไหนอยู่หมองนี่แต่ว่ามันมีปลานะมาไม่ทันเลย พี่ตูนปลาแท้ ไม่ไปนะลูกไม่ไปมาไป ไปไปเดินเลาะขอบนาด้วยกันลูกมา มาเร็วมาเร็วมากับอ้อยมา ไปไปดูทุ่งนาเรา ไปดูปลาที่มันยังอยู่กัน นี่คือเป็นตะเละใช่หรอโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป ไปไปเดินเลาะขอบนาด้วยกันลูกมา มาเร็วมาเร็วมากับอ้อยมา ไปไปดูทุ่งนาเรา ไปดูปลาที่มันยัง ไปไปข้างหน้าอ้อย ไปดูหน่อยไปดูหน่อย โอ้หญ้าเขาเยอะ น่ะเห็นไหมมันบินหนีไปแล้วไปไปดูซิปลามัน มีเหลือไหมลูกเมื่อกี้อ้อยมามัน มันเหมือนมีปลาอยู่นะ ไปดูหน่อยไปดูหน่อย ไปไปดูซิปลามัน มีเหลือไหมลูกเมื่อกี้อ้อยมามัน มันเหมือนมีปลาอยู่นะ ไปดูหน่อยไปดูหน่อย ไปดูหน่อยไปดูหน่อย โอ้หญ้าเขาเยอะ น่ะเห็นไหมมันบินหนีไปแล้ว นั่นนี่ลูก จะเอาไปปล่อยไง ไหนไหนอ้อยดูสิอย่าไปไกลนะอย่าไปไกลนะ มันมีปลาไหมนี่ไหนไหนอ้อยไปดูมึงมึงอ้อยมาดูตรงนี้ก่อน ชึบอ้าวก็มาเบกกี้ก็มามาเบกกี้มา มาเบกกี้คนสวยก็มามาลูกมา เบกกี้คนสวยก็มาดิกก็มา ไปไปข้างหน้าอ้อยไป ไปไปเดินเลาะขอบนาด้วยกันลูกมา มาเร็วมาเร็วมากับอ้อยมา ไปไปดูทุ่งนาเรา ไปดูปลาที่มันยัง มันนี่สุดบ่พร้อม โอ้ยบ่มีค่ะบ่มีแล้วนกกินนั่นนี่ลูก จะเอาไปปล่อยไง ไหนไหนอ้อยดูสิอย่าไปไกลนะอย่าไปไกลนะ มันมีปลาไหมนี่ไหนไหนอ้อยไปดูก็มาเบกกี้ก็มามาเบกกี้มา มาเบกกี้คนสวยก็มามาลูกมา เบกกี้คนสวยก็มาดิกก็มา ไปไปข้างหน้าอ้อย ไปไปข้างหน้าอ้อยอ่ะเห็นไหม คนเก่งก็ต้องไปด้วยตลอดเลยหาลูกมา ไปคนเก่งต้องไปกับอ้อยตลอดเลยเนาะ อ๋อเบกกี้ก็มาเบกกี้มึงมึงอ้อยมาดูตรงนี้ก่อน ชึบอ้าว ไปดูหน่อยไปดูหน่อย โอ้หญ้าเขาเยอะ น่ะเห็นไหมมันบินหนีไปแล้ว ไปดูสิลูก โอ้ยน้ำหมดแล้วน้ำหมดแล้วไม่มีแล้ว ไป ไป ไปไปข้างหน้าอ้อยไป ไปไปเดินเลาะขอบนาด้วยกันลูกมา มาเร็วมาเร็วมากับอ้อยมา ไปไปดูทุ่งนาเรา ไปดูปลาสิมันยังอยู่กัน นี่คือเป็นตะเละใช่หรอโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเห็นไหม คนเก่งก็ต้องไปด้วยตลอดเลยหาลูกมา ไปคนเก่งต้องไปกับอ้อยตลอดเลยเนาะ อ๋อเบกกี้ก็มาเบกกี้ ไปไปข้างหน้าอ้อย มาไม่ทันเลย พี่ตูนป่าแท้ ไม่ไปนะลูกไม่ไปมา ไหนอ้อยไปดูซิเมื่อกี้เห็นนกสามสี่ตัวคนไหนอยู่หมองนี่ แต่ว่ามันมีปลานะ มันนี่สุดบ่พร้อม โอ้ยบ่มีค่ะบ่มีแล้วนกกินมึงมึงอ้อยมาดูตรงนี้ก่อน ชึบอ้าว ไปไปข้างหน้าอ้อย ไปดูสิลูก โอ้ยน้ำหมดแล้วน้ำหมดแล้วไม่มีแล้ว ไป ไป ก็มาเบกกี้ก็มามาเบกกี้มา มาเบกกี้คนสวยก็มามาลูกมา นะ เบกกี้คนสวยก็มาดิกก็มาก็มาเบกกี้ก็มามาเบกกี้มา มาเบกกี้คนสวยก็มามาลูกมา นะ เบกกี้คนสวยก็มาดิกก็มาอ่ะเห็นไหม คนเก่งก็ต้องไปด้วยตลอดเลยหาลูกมา ไปคนเก่งต้องไปกับอ้อยตลอดเลยเนาะ อ๋อเบกกี้ก็มาเบกกี้ ไปไปข้างหน้าอ้อย ไหนอ้อยไปดูซิเมื่อกี้เห็นนกสามสี่ตัวคนไหนอยู่หมองนี่แต่ว่ามันมีปลานะไป ไปไปเดินเลาะขอบนาด้วยกันลูกมา มาเร็วมาเร็วมากับอ้อยมา ไปไปดูทุ่งนาเรา ไปดูปลาสิมันยังมีเหลือไหม นกมันนอนเฝ้าเลย ไป ไปดูก่อนไปดูก่อน โอ้ มาทางนี้มาทางนี้มาขึ้นขึ้นขึ้นไป ไปเอาจะขึ้นไปทางนี้ละอุ๊บอุ๊บมา มามา มาเร็ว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 มาทางนี้มาทางนี้มาขึ้นขึ้นขึ้นไป ไปเอาจะขึ้นไปทางนี้ละอุ๊บอุ๊บมา มามา มาเร็ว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  ไปไปดูซิปลามัน มีเหลือไหมลูกเมื่อกี้อ้อยมามัน มันเหมือนมีปลาอยู่นะ ไปดูหน่อยไปดูหน่อยก็มาเบกกี้ก็มามาเบกกี้มา มาเบกกี้คนสวยก็มามาลูกมา นะ เมื่อกี้คนสวยก็มาดิกก็มา ไป ไปไปเดินเลาะขอบนาด้วยกันลูกมา มาเร็วมาเร็วมากับอ้อยมา ไปไปดูทุ่งนาเรา ไปดูปลาสิมันยังก็มาเบกกี้ก็มามาเบกกี้มา มาเบกกี้คนสวยก็มามาลูกมา เบกกี้คนสวยก็มาดิกก็มา ไหนอ้อยไปดูซิเมื่อกี้เห็นนกสามสี่ตัวคนไหนอยู่มึงนี่ ไหนว่ามันมีปลาแล้วไปไปข้างหน้าอ้อย ไหนอ้อยไปดูซิเมื่อกี้เห็นนกสามสี่ตัวคนไหนอยู่มึงนี่ ไหนว่ามันมีปลานะ ไปดูหน่อยไปดูหน่อย โอ้ยหญ้าเขาเยอะกับอ้อยมา ไปไปดูทุ่งนาเรา ไปดูปลาสิมันยังก็มาเบกกี้ก็มามาเบกกี้มา มาเบกกี้คนสวยก็มามาลูกมา เบกกี้คนสวยก็มาดิกก็มา ไหนอ้อยไปดูซิเมื่อกี้เห็นนกสามสี่ตัวคนไหนอยู่มึงนี่ ไหนว่ามันมีปลาแล้วไปไปข้างหน้าอ้อย ไหนอ้อยไปดูซิเมื่อกี้เห็นนกสามสี่ตัวคนไหนอยู่มึงนี่ ไหนว่ามันมีปลานะ ไปดูหน่อยไปดูหน่อย โอ้หญ้าเขาเยอะ